ครับ
ครับ
ว่าคนติด
โอ้ดองพ้อดองครับ
ว่าสิมาติดว่าเหล้าขาวนี่นี่
ดองกินเหล้านำกันมื้อนี้ กินปลา
บ่แม่นเด้อ
ก้อยปลากินครับ
มันบ่แม่นแล้ว
ฮ้วย เฮากินอยู่หน้าจนเฮาจ่อย
อืม
กินอีหลีเลย
โอ้ย พ่อใหญ่เพ็ญแต่กี้นี่กินคักกว่าเดะ
โตยังกินอ่อนปานนั้น อืม
ยามบ่ายเลาขายแล้วเลาเป๊กหนักเลย เป๊ก
กิน บ่
เฮาเบิดอยู่ได้มื้อละขวดน้อย
บ่โอ้ยอย่าว่าปานนั้น
สูบยาจัดอีก
ฮะบ่ได้เฮากินคักแต่กี้
เรามื้อนี้เรามากินมื้อนี้นะ เรา อืม อย่าไปอันนั้นนะ
เฮากินอีหลีแต่กี้
อย่า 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 อันนั้นมันติด มันติดไปโพดมันก็บ่แม่น
บ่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 มาติด
อืม
ออกแล้วอยู่
อืม
แต่ว่ากินซื่อๆนี่
คือกินหนักซื่อซื่อ
อืม เรา
บาดนี้เลยหยุดปั๊บมากินเบียร์บาดนี้ร่างกายก็ฟื้นขึ้นมา
เบียร์นี่ก็ดีอยู่ดอก หากแต่
มันอืดเนาะพ่อ
มันอืดมันหยังไป
กินข้าวกับข้าวก็บ่แซ่บ
อืม
เหล้าขาวอย่ากินหลายกินกับแกล้มนี่พอดีเลย
กิน
จ๊วด
กับแกล้มนี่กิน
มันแซ่บ กินข้าวแซ่บ